สวัสดีครับพบผมในรายการนายรีวิว TOY อีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้เรามารีวิว รถไฟจากเรื่องทคคิวเจอร์นะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลย เริ่มจากคัน สีแดงก่อนแล้วกันนะสีแดงนะครับมีความยาวมากเลย นะโอเค ผมจะลองเอาสองชิ้นนี้ออกก่อนนี่จะเป็นส่วนหัวนะครับ ไปดูเลย นี่ ทองอลาม อาจจะไม่ชัดนะ อืมชัดหรือยังเออ โอเคชัดละ นี่โอเค อีกด้านนึงจะเป็นแบบสะท้อนแสงเลยนะครับผม นี่เห็นเลยนะฮะสะท้อนแสง โอเคนี่จะเป็นหน้าของหุ่นยนต์นะฮะข้างบน โอเคแล้วครับ แล้วนี่คือส่วนท้ายโบกี้ท้าย โอเคนะฮะโบกี้ท้ายก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม โบกี้นี้เปิดได้รายละเอียดใช้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเครายละเอียดก็อันนี้ก็เออพอใช้ได้เลย ตัวนี้หักได้นะฮะ ยึดได้ ขอต่อโอเค เดี๋ยวเรา ต่อไปอันนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ยึดได้เหมือนกันตรงนี้หักได้ นะนี่หมุนได้เหมือนกัน นี่คือหน้าของรถไฟหน้าตารถมันนะฮะ ตัวข้างล่างเนี่ย เราสามารถดึง ออกมาได้เลย เพื่อเอาไว้ อ่ะนี่ อันนี้เก็บไม่ได้นะอันนี้เอาไว้ใส่กับตัวที่เป็นล่างนะฮะถ้าผมได้มาจะมารีวิวกันให้ดูเลย ตอนนี้ยังไม่มีตังเลยนะฮะโอเค สีส้มนะฮะ นี่คันนี้เลย เลื่อนได้ ตรงนี้สามารถหักได้นะฮะ นี่นี่ นี่ ตรงนี้จะเอาไว้เป็นร่างใหญ่เท่านั้นนะฮะร่างยักษ์เท่านั้น ตรงนี้ฮะเอาไว้ต่อกันนี่นี่เราต้องเห็นปุ่มเลื่อนนะฮะ นี่ ตัวข้างในนะจะทำการขยับเราก็หัก แต่เวลาลงเอาลงได้เลยเอาขึ้นไม่ได้นะฮะนี่เดี๋ยวเราขึ้นมาอย่างนี้ รถมันหายไปคันนึงนะครับผมไม่เป็นไร นี่มันจะต้องมีชมพู มันจะต้องมีแดงน้ำเงินเหลืองเขียวนะฮะแต่ว่าผมหายไปตรงนี้อันนั้นโดยซื้อมือสองมาไม่เป็นไรหรอก ไม่สำคัญมาก นี่แล้วก็นี่มีนี่ด้วย ที่เปิดรถไฟนะ นี่เลื่อนได้เหมือนกันนะ ลงได้โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำเริ่มการเป็นเอ้ยทำการต่อเป็นหุ่นยนต์กันเลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกัน ขั้นแรกนะผม เราจะต้องเอารถไฟสองอันนี้ครับ มาต่อก่อนนะฮะนี่ตอนแรกตรงนี้จะปิดไว้นะฮะ แล้วเริ่มมันออกมา โอเค จากนั้นเราก็ทำการ ปึ๊บเพื่อให้มันล็อกกันนะพอให้มันล็อกกันเสร็จปุ๊บเราก็ ทำการ เอมันจะไม่ถนัดนะเนี่ยผมขออนุญาตย้ายกล้องนะครับผม แค่มุมนี้น่าจะเห็นชัดกว่าโอเค จากนั้นเราก็ทำการกด เลื่อนออก นะครับผมแล้วเราก็ทำการนี่เลย เอ้ยเอ้ยยังยังยังเอาใหม่ใหม่ผมขออภัยนะครับ ล็อกอันนี้มาก่อน อืม พื้นที่ยังไม่พอมีนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการ เลื่อนออก เอาละเอานี้ลง แล้วเปิดดีขึ้น จากนั้นปุ๊บเราก็ขาอันนี้จะอยู่ด้านนี้ อันนี้อยู่ด้านนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เลื่อน แล้วก็เลื่อนเจ้านี้นะครับผม กางออกมันจะยืนได้พอดีเลย ไม่ต้องทำอะไรมากมาแล้วจากนั้นปุ๊บ เราก็ใส่หัวเจ้านี่นะฮะลงไปเลย มองไม่เห็น ผมขออุ้ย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  เอาผิดพลาดมากเลยนะคะเนี่ย ขออภัยทุกท่านอย่างรุนแรงด้วยนะครับผม เพราะว่าไม่เคยทำเครื่องตกแล้ว โอเคแล้วก็ผมขออนุญาตขาลง เพื่อให้ หมวกอ่ะอันนี้หน่อยดีเอ็กนี้ดีอย่างหนึ่งฮะมันเตี้ยลงได้ แต่แล้วปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนนี่เป็นอย่างนี้ โอเคเราไปยืน จะเป็นได้รูปร่างเป็นอย่างนี้นะฮะรูปร่างเป็นอย่างนี้พอดีเลย นี่เป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคเรามา ต่อมาเราจะมาทำ กลับไปต่อไปนะนี่ฮะต่อไปเราจะทำเป็นรถไฟนะฮะ แค่ที่กลับเป็นรถไฟเราแค่เอาเอาอันนี้ลงถอดออก เอาเหมือนเดิมนะคะวิธีเป็นรถไฟแล้วก็พับ ดึง จึ๊บ อืม นี่เราก็พับเก็บ แค่นี้นะฮะ แล้วก็เอาเจ้านี่ มาต่อนี่นะครับผม อ่ะแค่นี้ก็ได้แล้วเสร็จแล้วนะครับผมเสร็จอันเสร็จไปที่เรียบร้อย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วครับ ช่วยกันติดตามด้วยนะฮะติดตามแล้วกดฝากกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะฮะ ช่องนายรีวิว TOY นะฮะสำหรับวันนี้ก็กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ